อ่ะก็ต่อเลยเพราะว่าไม่ได้อ่านนานละ อันนี้มันอยู่ในชุดที่ 3 นะ คือเดี๋ยวจะให้แปะลิงก์ไปให้ ชุดที่ 3 ข้อที่ 6 คือมันจะอาจจะข้ามๆหน่อยเพราะว่าวันนี้ช่วงนี้พอดีช่วงนี้มันมีภารกิจเยอะมาก อ่ะเรามาดูกันเขาบอกว่าจงหาค่าของ8บวก15บวก22บวก29จุดๆแล้วก็บวกไป246 แบบนี้เขาเรียกว่าอนุกรม อนุกรม อนุกรมคืออะไร อนุกรมก็คือ การบวกเลขต่อๆกัน โดยแต่ละเลขจะมีความห่างเท่าๆกัน อย่างเช่นตรงเนี้ย5 8 8 ไป 15 มันคือบวกไป 7แล้วก็เป็น 15 ไป 22 มันก็คือบวกไป 7 เหมือนกัน เห็นปะมันก็จะบวกขึ้นไปทีละ 7 อย่างเงี้ย ประเด็นของอนุกรมเนี่ย คือเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันมี กี่จำนวน มันมีกี่จำนวน มันมีกี่ตัวทั้งหมดในโจทย์อะมันมีกี่ตัวประมาณเนี้ย อ่ะ เราต้องใช้2สูตร ก็คือสูตรแรกก่อน ลำดับ เลขคณิต สูตรเราก็คือ an เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณกับตัว d อ่ะ กับอีกสูตรหนึ่งก็คืออนุกรม อนุกรม เลขคณิต ซึ่งอนุกรมเนี่ย สูตรก็คืออะไร sn อนุกรมจะเป็น sn ลำดับเลขคณิตจะเป็น an อย่างเงี้ยอ่ะค่อยๆทำความเข้าใจกันไปทีละนิด เท่ากับ n ส่วน2อ่ะวงเล็บ a 1บวกกับ เดี๋ยวก่อนนะอ่ะ ให้2สูตรก็คือเป็น a 1บวกกับ an หรืออีกอันนึงก็คือ n ส่วน2วงเล็บ 2a 1บวกกับ n ลบ1คูณกับตัว d แบบนี้อ่ะ แต่ละตัวคืออะไร อ่ะ n ก่อน n คือจำนวนพจน์ พจน์คืออะไรอย่างเช่นแบบไอ้ตรงเนี้ย8คือพจน์ที่1 15คือพจน์ที่2 22คือพจน์ที่3อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจำนวนพจน์ อ่ะ an อุ๊ย an คือ พจน์ ที่เราต้องการหา an คือพจน์ที่เราต้องการหา พจน์ปลายทางอ่ะ อย่างเช่นข้อนี้มันคือ246หรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ว่ากันไป d คือผลต่าง ระหว่างพจน์ ผลต่างระหว่างพจน์อย่างกับก็คือเวลาการหาตัว d เนี่ยก็คือให้เอาพจน์ที่มันอยู่ติดกันมาลบกัน อย่างเช่น a 2ลบ a 1หรือจะเอา a 3ลบ a 2ก็ได้ แต่อย่าเอา a 1ลบ a 2นะ ให้เอาพจน์ที่อยู่ถัดไปมาลบตัวที่อยู่ก่อนหน้าประมาณนี้ ซึ่งตัว d เนี่ยเป็น บวกหรือลบก็ได้ อ่ะ ข้อนี้โจทย์ต้องการถามหาอนุกรม ถูกปะไอ้สีเหลืองๆคืออนุกรม ใครไม่ทันก็พอสแล้วก็จดตามไปก่อน ไม่เข้าใจก็ลองกรอซ้ำเขาต้องการถามหา อนุกรมเนี่ยเขาถามหาว่า s เขาถามหาผลรวมก็คือถามหา sn ว่าเป็นเท่าไหร่ ดูนะข้อนี้เรารู้ว่า a1 เรารู้ว่า a1 ตัวแรกเนี่ย คืออะไร ตัวแรกคือ8เนี่ย a1 คือ8 an คือตัวสุดท้าย คือ an เนี่ยคือตัวที่เราต้องการหาเป็นผลรวมทั้งหมด โดยปกติแล้วเราจะใช้เป็นตัวสุดท้าย an คือ246คืออย่างนี้ก่อน2สูตรเนี้ยมันจะมีความต่างกันอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้สูตรบนเนี่ย ใช้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าตัวสุดท้ายมันเป็นเท่าไหร่ เข้าใจปะไอ้ตัวล่างเนี่ยใช้ก็ต่อเมื่อเราเป็นยังไง ไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ ฉะนั้นข้อนี้เมื่อเรารู้ว่าตัวสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปใช้ไอ้อันแรก อ่ะ n ส่วน2นะ โอเคตอนนี้ไม่จบทำยังไงต่อ อ่ะ เราก็บอกว่า s n ของเราเนี่ยเท่ากับ n ส่วน2 a 1คือ8ใช่ไหม a 1ของเราคือ8บวกกับ246แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัว n ของเราเป็นเท่าไหร่ ฉะนั้น นี่ เวลา ไม่รู้ n ให้ใช้อะไร ให้ใช้สูตร ลำดับ เลขคณิต ซึ่ง ไม่รู้ n ต้องใช้สูตรลำดับเลขคณิตถูกปะ สูตรลำดับเลขคณิตเนี่ยบอกว่า an เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณกับตัว d ย้ำมันจะมีความต่างกันกับอนุกรม ดูดีๆนะ เรารู้ว่าตัวสุดท้ายของเราเนี่ยมันคือ246ใช่ไหมเท่ากับ a 1คือ8บวกกับ n ลบ1 d คือเราหามาแล้ว d มันคือความต่างระหว่าง2พจน์ซึ่งมันคือ7เราก็จะกลายเป็น246เท่ากับ8บวกกับ 7n ลบ7จะกลายเป็น245เท่ากับ 7n โอเค จะได้ว่า n ของเราเนี่ยเท่ากับ245หารด้วย7 7 3 21เศษ3 7 5 35 n ของเราคือ35เราก็โยก n ที่เป็น35ตัวเนี้ยเข้าไปแทนข้างในนี้เราจะได้ว่า sn ของเราเนี่ยมันคือ35ส่วน2 8บวกกับ246ฮะ35ส่วน2 246บวก8เนี่ย8บวก6ได้14ทด1 13ทด1ก็เป็น1 0 1 1 3 4เฮ้ยมันบวกกันไม่ใช่เหรอวะ246บวก8 8บวก6ได้14ทด1เป็น5เป็น254เราก็เอา2ไปตัดมันจะกลายเป็น2 1 2 2 2 4 1 2 7คูณกับ35 127คูณกับ35ได้เท่าไหร่นะขอกดแล้วกันเพราะว่ารีบ127คูณกับ35จะได้ประมาณ4445นี่คือคำตอบ ประมาณนี้อ่ะลองไปดูก่อนมันใช้แค่2สูตรนี้แหละประมาณนี้แหละโอเคนะบ๊ายบาย